ไหนอ้าข้างนั้นจีบ อ้า หักสามนิ้วลง ข้างไหนอ้าข้างนั้นจีบค่ะ จีบอ้า เว้านำเว้านำ จีบอ้า เอา ไม่ถูกไม่ถูก ข้างนี้อ้าใช่ไหมคะข้างนี้อ้า เออ คราวนี้ข้างนี้จะจีบแล้วนะ จีบคลื่นหนึ่ง ข้างนี้จะอ้าก็จีบเออคลื่นอันนี้หนึ่ง
เอ็ดบังดูคุณยาย
เอ้าอันนี้ทำไมเหมือนกัน
เอ็ดบังดูเอ็ดเป็นอยู่บ่จีบอ้าจีบอ้าเอสเลอร์ชี้อย่างเดียว
ข้างไหนจะอ้าล่ะ
<laughs>
อ้าก็ต้องหักสามนิ้วนี่ลงถ้าอ้าล่ะเออมันก็จะอ้ากัน คราวนี้ข้างไหนอ้าข้างนั้นจะจีบ พูดจีบก่อนค่ะพูดจีบก่อนค่ะจีบ เจ้าก็ต้องพูดอันนี้ออก นี่มันอ้าใช่ไหม